รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอสในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 699,000 บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ บ่ายนี้ก็มหัศจรรย์ครับ ผมอยู่ท่ามกลาง แมกไม้ป่าเขานะครับที่เขาใหญ่ครับ ข้างหลังผมนี่ ผมให้ชื่อว่าชีวเวชนะครับ ซึ่งเป็นอาคารสไตล์ Contemporary Thai คือ เป็นเรือนไทยประยุกต์ครับมีชานเรือนมีปัญญาต่างๆครับข้างหลังผมนี่ เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยครับ มีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยครับข้างหลังก็มีธาราบำบัดนะฮะมีคนมาออกกำลังกายกันนะครับอบสมุนไพรออกกำลังกายในน้ำต่างๆนะมีหมอเก่งๆนะครับที่มีทั้งเรื่องของแพทย์ทางเลือกด้วยนะครับ ก็ ชีวเวชเป็นหนึ่งในระบบนิเวศของชีวาแซงจูรี่ครับ ผม ดูจากภาพโดรนของที่นี่ครับ ที่นี่มีพื้นที่ประมาณเกือบ 40 ไร่นะครับ ประกอบด้วยโดรนด้วยที่ซับซ้อนกัน 8 ระบบซ้อนกันครับ ชีวเวชเป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่เราภูมิใจครับ เรามีคอนโดมิเนียมนะครับที่ทั้งขายขาดและการลงทุนนะปันผล 8% นะครับ นอกจากที่ชีวาแซงจูรี่แล้วยังมีที่ชีวาแคสเซิลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมที่แคสเซิลนะครับคอนโดมิเนียมเรามีชีวาชาเล่นะครับ เป็นพูลวิลล่านะครับตอนนี้เหลือ2ยูนิตสุดท้ายนะครับ เรามี ชีวาปาวตินะครับดนตรีกวีศิลปะครับวันนี้ห้ามพลาดครับผมจะพาแฟนๆไปพบกับศิลปินแห่งชาติครับพี่วินัยพันธุรัตน์นะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาเราเรื่อง ชีวาเรคคอร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ท่านจะ มาร้องเพลงกับผม <laughs> ชนใดไม่มีดนตรีกรานครับ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6นะครับนอกจากที่ชีวา ปาวตีแล้วนะครับมีห้องประชุมขนาดจุ300 คน 200 คนนะครับ ดนตรีกวีศิลปะนะครับมีคอนเสิร์ตมี ลีลาร้องเพลงให้คึกครื้นนะครับ มีห้องอาหารชีวาเลเจนด์นะครับห้องอาหารซึ่ง เชฟเรานี่เป็น master chef นะเชฟบอยกอร์ดองเบลอท่านเป็นอาจารย์สอน ที่วิทยาลัยนานาชาตินะครับที่มหิดลนะครับ ทำข้าวมันไก่ สุขภาพดีนะครับ ท้าพิสูจน์เลยอร่อยมากซูวีครับ เรามีโรงแรมนะฮะ ชีวาคันทรีนะครับ เรามีรีสอร์ท สไตล์ cottage และ terrace นะครับ แล้วเราก็มีชีวาธรรมธารานะครับซึ่งข้างหน้าผมเนี่ยนะครับซ้ายมือเนี่ย เป็นที่สำหรับผู้ฝักใฝ่ธรรมะ ธรรมะ กับธรรมชาติ เรื่องเดียวกันนะครับ การศึกษาธรรมะไม่มีที่ไหนดีกว่าที่นี่ครับ ที่นี่ครับติดริมน้ำนะครับริมคลองยางมีสถานที่เดินจงกรมแล้วที่น่าชื่นใจคือมีครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับก็มาเทศที่นี่ครับ มาจำวัดที่นี่ครับผมก็ได้อานิสงส์ได้ฟังธรรมไปด้วยนะครับ แล้วก็เรามีสวนผักออร์แกนิกขนาด 9 ไร่นะครับเราปลูกทุกอย่างเราทานได้ you are what you eat แล้วก็ เราทานทุกอย่างที่เราปลูกได้ครับดังนั้นห้องอาหารที่นี่ก็ถือผมก็ถือว่าไม่เป็นรองใครครับเรื่องอาหารสุขภาพนะครับ แล้วก็ สุดท้ายน้องใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ The Castle นะครับ ชั้น 5 นะครับเห็นวิวโอ้โหไปถึงลำตะคองถึงเขาใหญ่เที่ยงถึงเขาใหญ่ถึงปากช่องครับ ผมว่าน่าเป็นวิวที่สวยสุด ที่หนึ่งในเขาใหญ่นะครับวิวนี้นะครับ แต่ที่ก่อนอื่นนะครับผมอยากให้แฟนๆเนี่ยนอกจากความสุข ที่ผมได้รับแล้วนะครับกับธรรมชาติวงออเคสตราธรรมชาตินะครับ ที่นี่โอโซนอันดับ 7ของโลกนะครับ หน้าหนาวปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ผมหายใจออกมาเป็นไอเลยครับ แล้วผมเช็คอุณหภูมิที่นี่กับที่เชียงใหม่นะครับ ที่นี่อุณหภูมิต่ำกว่าเชียงใหม่ครับในเมืองนะครับเพราะที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 400 กว่าเมตรนะครับ ครับไปเยี่ยมชมชีวาเรคคอร์ดนะครับเราเชื่อว่า ดนตรี กวี และศิลปะเนี่ย จะหลอมรวมจิตใจของเรานะครับ ให้สดชื่นนะครับ เป็นพุทธะ ตื่น รู้แล้วก็เบิกบานนะครับ ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก นะครับ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6ที่ผมชอบมากนะครับผมก็เลย ร้องขอให้ ศิลปินแห่งชาตินะครับพี่วินัยสันทรัตน์บอกว่า ช่วย arrange ใหม่ได้ไหมผมอยากจะเอาเพลงนี้มาใช้ที่ ชีวาปาวตีเหลือเกินครับไปชมครับ ในห้องอัดเลยนะครับชนใดไม่มีดนตรีการนะครับ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6นะครับเรามา rearrange ใหม่ครับ ยอดเยี่ยมมากเพลงนี้ครับ
ชนใด ไม่มี ดนตรีการ ในสันดานเป็นคน ชอบคนนัก อีกใคร ฟังดนตรี ไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะ คิดขบฏ อัปลักษณ์ หรืออุบาย มุ่งร้ายชมังนัก มโนหนัก มืดมัว เหมือนราตรี และดวงใจ ย่อมดำสกปรก ราวนรก เช่นกล่าวมานี่ ไม่ควร ใครไว้ใจ ในโลกนี้ เจ้าจง ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ
วันนี้ผมจะพาแฟนๆเนี่ย เข้าไปเยี่ยมชมปราสาทสปริงครับ ซึ่ง ที่นี่ผมใช้เวลาประมาณปีครึ่งนะครับในการออกแบบนะครับ หลังจากที่เราเสร็จโครงการ ที่ชีวาแซงจูรี่แล้วนะครับ การออกแบบ The Castle เนี่ยผมใช้เวลาปีครึ่งครับ นั่งสเก็ตเงียบๆนะฮะที่ ชีวาแซงจูรี่หลังจากที่ชีวาแซงจูรี่เสร็จ 100% แล้วนะครับ ใช้เวลา โฟกัสนะครับเอาใจใส่นะครับ ปรับแบบจากแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 แบบที่ 4 นะครับ เราดูแอนิเมชันนะฮะ หาจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละแบบแบบที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 จนแบบที่ 8 ตกผลึกครับ ก็เป็นที่ท่านเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆเข้าไปเยี่ยมชมภายในครับ ซึ่ง บางส่วนก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะเราเปิดเป็นร้านกาแฟแล้วเป็นผับสไตล์อังกฤษนะครับ ตามมาครับ Welcome to the Castle Coffee Shop ครับ The Castle เนี่ยจริงๆแล้วมีปราสาทสีฤดูครับ ซึ่งผม ได้ทำภาพเปิดสติปที่นี้ครับ ที่เห็นท่านเห็นนี่คือ commitment คือ คำสัญญาเราต้องสร้างอย่างนี้ครับ แล้วก็จำลองขึ้นมานะฮะโดยใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็ 3D animation นะครับ Four Season Shiva Castle นะครับ ก็มีปราสาทฤดู หนาว นะครับ Winter นะครับฤดูใบไม้ผลิ Spring ฤดูร้อนนะครับ Summer แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง Autumn หรือ Fall ครับ ก็จะมี prop ต่างๆที่เห็นนี่นะครับ ให้มีกลิ่นแบบอังกฤษ ทางเหนือนะครับอังกฤษ ทางสกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์นอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะครับทางเหนือก็ไปตั้งแต่เอดินบะระนะครับเอเบอร์ดีนอินเวอร์เนสเบรมาอินเวอรูรีนะครับ ส่วนสกอตแลนด์ก็เหนือไปอีกก็ Isle of Skye นะครับปราสาทเล็กๆนี้ครับปราสาทเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเต็มด้วย prop อัศวินต่างๆนะครับ หรือไม่ไปไอร์แลนด์ก็ไปคอร์กกาลเวดับลินนะครับ เต็มด้วยเรื่องราวครับที่เก็บจากความทรงจำจากการเดินทางครับ อย่างเหล็กหล่อนี่ผมก็ได้มาจากอังกฤษ Secret Garden นะครับ ครับเป็นภาพแกะสลักไม้ครับเป็นรูปของ หมีที่รอปลาแซลมอนที่อยู่ที่นี่ครับ ซึ่ง ก็เต็มด้วยความทรงจำครับ ที่นี่ก็จะมีแฟนๆมานั่งเล่นกันนะมานั่งจิบกาแฟดีๆนะครับแล้วก็ชมความคืบหน้าของโครงการ The Castle ซึ่งตอนนี้ตึกที่1เนี่ย เข้าไปไกลมากแล้วนะครับ จากนี้ก็ไปชั้นที่2ครับชั้นที่2ก็จะเป็น ส่วนของเบเกอรี่นะครับแล้วก็ มี tea room นะ ห้องทานน้ำชานะครับ ส่วนชั้น3จะเป็นส่วนของอาหาร slow food นะครับอาหาร มังสวิรัติอาหารสุขภาพนะครับอาหารพวกผักออร์แกนิก ชั้นที่4เนี่ย จะเป็น grill bar นะครับ มีทั้งสเต็กนะครับ smoked salmon นะครับ ไวน์ดีๆนะส่วนชั้นที่5ชั้นที่5ชั้นที่6เนี่ยเป็นชั้นชมวิวครับ เดี๋ยวตามดูบรรยากาศว่าวิวที่สวยแค่ไหนครับตามเลยครับ ผมชอบนั่งข้างบนมากครับชั้น3เป็นที่ที่ผมชอบที่สุดนะครับ วิวสวยนะครับส่วนชั้น4นี่ก็ยิ่งสวยหนักกว่าเดิมครับชั้นที่5ต้องพูดถึงครับวิวมหัศจรรย์มากเลย ระหว่างทางขึ้นนี่ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวครับ ภาพ perspective นะครับบรรยากาศของ The Castle ที่ เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ เป็นการ เตือนความจำว่า เรามีความรับผิดชอบ มีหน้าที่ต้องเอาใจใส่ที่จะส่งมอบ ปราสาทสไตล์อังกฤษนะให้กับบรรดาลูกค้าครับตามมาเลยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ในชั้น3นะครับของ The Castle นะครับ ก็เป็นชั้นที่ ผมหลงรักที่สุดนะครับผมชอบมาชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ครับ ตอนเย็นๆสวยมากนี่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เกือบแล้วนะครับก็การตกแต่งภายในก็เริ่มต้นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นอุโมงค์ลมครับลมนี่ดีมากนะครับ ก็ นี่เห็นวิวอย่างมหัศจรรย์เหลือเกิน ครับบริเวณซุ้มประตูชั้น 3 ของ The Castle Spring Castle กับ Summer Castle เนี่ย ผมเห็นความคืบหน้าของการก่อสร้างคอนโดมิเนียมหลังแรกนะครับ ไม่น่าเชื่อครับภายใน2 เดือนครึ่งเรามาไกลถึงชั้น 5 แล้วนะครับ แล้วเร็วๆนี้ อาคาร 2 จะเริ่มอาคาร 3 อาคาร 4 จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ที่นี่ก็เหมือนเป็น Fortress เป็นป้อมเชิงเทินนะครับผมเป็นขงเบ้งฮะเสนาธิการก็บัญชาการรบบัญชาการก่อสร้างที่นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจากฝั่งของตัวคอนโดอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นส่วนของผมก็จะไปยืนชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ครับทุกเย็นนะครับ รับพลัง ธรรมชาติที่นี่ครับ
วันนี้นะฮะผมคิมนะครับโค้ชคิมเนี่ยก็มีโอกาสนะครับเข้ามาที่โครงการ The Castle นะครับเป็นสไตล์ปราสาทอังกฤษนะครับนะต้องบอกว่า มันน่าสนใจมากครับสำหรับตัวผมเนี่ยหรือว่าการที่เราเนี่ยจะหา อะไรที่เราจะลงทุนเพราะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเนาะว่าตลาดหุ้นมันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะแล้วก็เราก็ต้องหาแหล่งที่มันสร้างเงินใหม่ให้กับเราครับ คือสำหรับผมเองเนี่ยผมมองหาที่ลงทุนที่เราสามารถเอื้อมถึงได้ทีนี้เนี่ยเรามาที่นี่เนี่ยผมเห็นธรรมชาติแล้วก็ต้องบอกว่าเขาใหญ่เนี่ยก็เป็นที่ที่หลายคนชอบแล้วก็อากาศดีมากนะครับบรรยากาศรอบๆนะดูเลยฮะมันคือจะอยู่เองก็ดีจะเอาไว้ลงทุนผมว่ามันก็คุ้มค่านะครับก็ดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์หนึ่งหรือว่าสินทรัพย์หนึ่งที่น่าสนใจครับในการซื้อลงทุนและเพื่ออยู่อาศัย
เราเห็นแบบของ The Castle แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าแบบคือร้องว้าวอะค่ะ นอกจากทำเลจะดีแล้วนะคะ ข้างหน้าติดภูเขา ข้างหลังติดภูเขามองเห็นวิวแบบพาโนรามาแบบ 360 องศานะคะ แล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราได้ดีมาก สไตล์อังกฤษนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีผับด้วยนะคะ ผับสไตล์อังกฤษ และสิ่งแวดล้อมที่นั่นนะคะ มีเลี้ยงแกะ มีเลี้ยงแพะ แล้วก็มีอาหารที่แบบว่าธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะในเรื่องของความสวยความงาม Atlantic Century สิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ เพราะว่าเราจะแก่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ดูแลตัวเองในอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็การกินที่ดีและอารมณ์ที่ดีเนี่ยนะคะ จะสวยไปไหน เรียกว่าสวยไม่ไหว ปังไม่ไหวเลยนะคะ เหมือนเป็นคอนโดมิเนียมในฝันนะคะ แล้วก็คือในเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยมันใช่เลยอะเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเราอยู่ที่เมืองไทย แต่เหมียวว่าในมุมของเหมียวเนี่ยมันดีมากเลยนะคะ ที่เราอยู่เมืองไทยแต่เหมือนมีบ้านหรือมีคอนโดมิเนียมอยู่ที่ประเทศอังกฤษไลฟ์สไตล์แบบนี้เลยค่ะที่ต้องการ
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง 1 ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 081 421 8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก